สาม
นี่แน่นี่แน่
เป็นอะไรปากเบี้ยว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bank Sunday ครับผม พี่แบงค์ใครให้มานอนตรงนี้เนี่ยตื่น
วิธีปลุกพี่ <laughs> ดันหัวด้วยนะ
มาสวัสดีผู้ชมกันก่อน พี่แบงค์สวัสดีครับสวัสดีพี่แบงค์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ หลายวันจัง วันนี้นั่นแหละวันนี้นะครับไม่ได้เจอกันนานพี่เล็กก็เตรียมเกมมาให้เล่นกันอีกแล้วครับผมตื่นเลย ตื่นก่อนวันนี้มีเกมมาให้เล่นกันคือเกมทำหน้าให้เหมือนตัวละครในเรื่องดาบพิฆาตอสูรครับผม
นั่นเหมือนได้ไง
โดยกติกานะครับน้องๆมีทั้งหมด10รูปภาพด้วยกันโดยพี่เล็กจะ
เดี๋ยวนะกินอะไรเนี่ย กิน แปรงฟันบางดี
แปรงทุกเช้าครับน้องๆการแปรงฟันเป็นเรื่องสำคัญนะฮะอันนี้พี่แบงค์
หยอกหยอกหยอก
ถึงไหนแล้วนะลืมเลย
กติกา
โดยพี่เล็กจะเป็นคนตัดสินว่าพี่แบงค์น่ะทำหน้าเหมือนในรูปหรือเปล่า ถ้าพี่แบงค์ทำเหมือน ก็ไม่ได้อะไรฮะก็แค่นั้น
ต้องได้รางวัลบ้างสิวันหลังอ่ะโอ้โห
ก็ตั้ง10รูปเนาะไม่งั้นโอ้โหทำเหมือนทุกรูปก็โอ้โหจ่ายรางวัลกระจุยกระจายสิครับ
แต่ถ้าไม่เหมือนอ่ะ
ไม่เหมือนพี่แบงค์โดนตี
มันตี
ด้วยพัดของโดมะนี่ครับ
อีกแล้วโอ้โห
อาวุธขั้นร้ายแรง
มันอีกแล้วอ่ะเบื่อแทนอ่ะคนดู
เนี่ยเห็นไหมคนดูเบื่อไหมครับ
เบื่อต้องป้องกันแล้วคราวนี้ใจเย็นดิโอ้โหจะรีบตีไปทางไหน
น้องๆพร้อมมาแล้วยังครับ
เดี๋ยวพี่เล่นคนเดียวได้ไง
เดี๋ยว
เล็กเล่นด้วยกับพี่ดิแข่งกันแล้วให้คนดูตัดสินดีกว่า
ตัดสินว่า
ตัดสินว่าใครเหมือนกันพี่แบงค์กับพี่เล็ก เล็กเตรียมมาเล็กรู้แล้วแต่เล็กก็ทำได้ไงก็เล่นได้เล่นด้วยกันด้วยเหอะ ได้พี่แบงค์ช่วยตีด้วยไงผัดการมันจะได้สนุกมันจะได้สนุก
อ๋อ ก็ได้มางั้นวันนี้
แข่งกัน
พี่เล็กจะเล่นด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าพี่เล็กตอบผิดพี่เล็กไม่โดนอะไรนะ
โดนต้องโดนโอเค
โอเคถ้าพร้อมมาแล้วเราไปลุยกันเลย
คนแรก <laughs> ท่านเคียวจูโร่นั่นเอง ใครทำก่อนพี่กับเล็ก
เอางั้นพี่แบงค์ก่อน
พี่ก่อนนะดูนะ
อะไรอะตกใจอะไรอะ
เหมือนแล้วเนี่ยพอได้แล้วตัดสินได้แล้วนะ
มันตกใจอะไรอ่ะมันเหมือนคนตกใจมากกว่าอร่อยไหม ไป น้องๆอันนี้พี่เล็กไม่ได้แกล้งพี่แบงค์นะ
มันเหมือนแล้วอ่ะ
เหมือนอะไรมันเหมือนคนตกใจอ่ะ
โอ
ตกใจมาก้กว่าอร่อยอ่ะอร่อยเราต้องแบบตาแพรวๆอร่อย
ตาพี่เล็กตาพี่เล็กตาพี่เล็กอ้าว3 2 1อ้าว
อร่อย
นี่นะ
ยังไม่ทันดูเลย ดูดิน้องความไม่เท่าเทียมของคนนะ
ตั้งใจดูแล้วตั้งใจดูแล้ว
ของ
ตีแม่ง ตีแม่งเลยตัวเองยังทำไม่เหมือนเลยเอาเป็นว่าให้น้องๆตัดสินแล้วกัน
ว่า
ใครเหมือนกว่ากัน
ได้
เหงื่อแตกไปหมดเลย
ร้อน
เอาข้อแรกให้ตัดสินเราถือทั้งคู่ถือว่าไม่เหมือนทั้งคู่แล้วกันแต่
เฮ้ยทำไมตัดสินกันเอาเองล่ะ
ให้น้องๆคอมเมนต์ว่าเหมือนหรือไม่เหมือน
อ่ะโอเคคอมเมนต์มา
มาข้อที่สองข้อที่สองข้อที่สอง
ไปข้อที่2ครับ
อิโนสุเกะ
มาครับ โอ้ลูกนี้ไม่น่ายาก
ใครก่อนใครก่อน
อ่ะรอบนี้เล็กก่อนแล้วกัน
เล็กก่อนเล็กก่อน
ผัดกัน
ผัดกันผัดกัน
เอามาให้ถือกันเลย
ไม่พี่ต้องถือสิไปเร็วๆทำได้เหมือน
นี่ก็ตีกันทุกรอบอย่างเงี้ยอ่ะ1 2 3
นี่แน่นี่แน่ไม่เหมือนไม่เหมือน มันไม่เหมือนน่ะ ทำมันไม่เหมือน
ทำยากนะ
มันต้องเจ้าเล่ห์ดูพี่ดูพี่
มันการ์ตูนจะไปเหมือนกันได้ยังไง นี่มาก่อนทันโดมาก่อน
เอาความจริงนะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง <laughs> อะไรอ่ะ
ขี้โกง
โอเคโอเคโอเค
ต้องทำให้เหมือนดูความเหมือนดูความเหมือน เหมือนยัง ดูนะ
ยอมข้อนี้เหมือนจริง
<laughs> เอ้เหมือนจริงบอกแล้ว
มันเหมือนเพราะทรงผมด้วย
ทันจิโร่ พี่เริ่มก่อนนะ เอามาไม่น่ายากเท่าไหร่ เหมือน
ขออีกทีนึงขออีกทีนึง
ไม่ได้แล้วมันทำไม่ได้แล้วขอใหม่ไม่ได้
ไม่เข้าใจอะว่ามันเหมือนแล้วไม่เหมือนวะ
ตาเล็กตาเล็กตาเล็กเอามาพัดมา
เอ้าตัดสินเองเฉย
ตาพี่เล็กตาพี่เล็กบ้าง ไปทำ
มันต้องแบบว่าเป็นภาพมุมเสยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เหมือนเปล่า ไม่เหมือนไม่เหมือน
ให้น้องๆตอบก่อน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่ต้องถอดแว่นนะ
ให้อีกทีหนึ่ง เหมือนตัวเหมือนตั้งใจแบบโอ้สองเลข
เอาก็ดูเขาดูหน้าเวอร์ๆนะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
ให้น้องๆคอมเมนต์เหมือนเดิม ให้เหมือนกัน
คอมเมนต์เหมือนเดิมแต่พี่แบงก์ก็ไม่น่าตีเล็กก่อนนะ
ไม่
ถ้าข้อไหนที่แบบไม่มั่นใจอ่ะ
เหมือนเชื่อพี่
โอเคโอเคโอเค
ไปข้อต่อไปข้อที่เท่าไหร่ละ
วันนี้รู้สึกเหมือนสร้างเกมมาโดนทำร้ายตัวเองไงไม่รู้ ข้อต่อไปครับ
โอ้ข้อนี้นี่
โอ้โหง่าย
ถนัดเลย
ทำพร้อมกันก็ได้ไงก็ผ่าน
ไม่เล็กทำก่อนรอบนี้เล็กทำก่อนบ้าง
หนึ่งสอง
เหมือนเด็กเหมือนขอทานอ่ะ เหมือนขอทานติงตอง
ขอทานนะครับ อ้าวเหมือนยังไงก็เหมือนข้อเนี้ย
เหมือน
ที่ยังทำไงก็เหมือน
ดู
มันจะไหวพาเหรอ น่ากลัวพี่นะ
น่ากลัวตรงไหนมีความสุขโอ้โห
มันดูเหมือน โอเคผ่านก็ผ่าน
เหมือนทั้งคู่
เพราะว่าก็ไม่เห็นสภาพตัวเองเหมือนกันว่าตอนทำหน้าตาเป็นยังไง
อย่าลืมคนดูลองทำดูที่บ้าน อาจจะเหมือนก็ได้
จริงๆนะมัน เหมือนคนบ้าสิได้ไง พนมมือเลยยิ้มเนี่ยไปข้อต่อไปครับ
ไป โอ้ข้อนี้เนี่ยพี่ทำก่อนเลย
ทำตาโตแล้วก็ยิ้ม แบบเจ้าเร่ห์
ท่านเทนเงิน นะมา
เป็นอะไรปากเบี้ยว ไม่เหมือนนะเหมือนชายน้อย <laughs> เรารู้จักชายน้อยกันไหม
เหมือนแล้ว
บ้านไซทองอ่ะ
ขี้โกงอ่ะเหมือนน่ะ
เอาเราทำหน้าเห็นเงิน
ทำไปแล้ว
เอาทำรอบหนึ่ง เอาทำหน้าชายน้อย เนี่ย เหมือนเดิมเหมือนกันเป๊ะเลยมันไม่ใช่ละ
โอ้
มันต้องมีความอำมหิต ต้องมีความเท่ๆไม่ใช่เหมือนคนปัญญาอ่อน
เอา
ดูพี่เล็ก
ไหนดูดิ ไม่มีความเหมือนเลยปากก็ไม่เหมือน ปากต้องยิ้มเบี้ยวๆ ไปข้อนี้ให้น้องๆคอมเมนต์
แล้วแม่ผมเล็กเป็นไงแบงค์ก็ไม่บอก
เท่ดีทรงผมแบบเหมือนนกแก้วไง
นกแก้วดูดิแล้วหัวเนี่ยจะงอยเลยนะ
<laughs> เหมือนนกขุนทอง
พี่แบงค์ตีจนหัวผมพี่กระเซิงอ่ะน้องๆคิดดูแล้วกัน
เอาเป็นว่าข้อนี้เสมอกันละกันผิดเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมตัดสินเองหมดเลยอ่ะ
ก็ เล็กไม่เหมือนนะต้องให้คนดูคอมเมนต์
ไป
ข้อต่อไป
ข้อต่อไปครับ แฟนพี่แบงค์นะ
แฟนพี่เอง ไม่น่ายากเท่าไหร่ให้เล็กก่อนเลยให้เล็กก่อนเลย
โอ้โหรูปนี้เล็กทำยากเดี๋ยวพอดีเล็กเป็นคนหน้าเรียวไม่เหมือนพี่แบงค์หน้ากลม
นี่ตีก่อนเลยเอา
อ่ะหนึ่งสองแล้ว
เขาหันหน้าไปทางนู้น
เอา
เหมือนปลาทองอ่ะ
คนหล่อทำหน่อยแล้ว
เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ทำพี่แบงค์ทำพี่แบงค์ทำพี่แบงค์ทำตีไปแล้วด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เราตีกันเราตี อ๋อ
ดูนะดูนะมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทีละ step ตาก่อนตาต้องโตเบิกโพรงตาต้องใหญ่ ดูนะตาใหญ่ก่อนต่อไปปากเหมือนอมยิ้มหัวเราะ
อ่ะ ไม่ตีแล้วกัน น้องๆคิดเอาเองแล้วกันว่าเหมือนได้เหมือนพี่รู้สึกสงสารตัวเองไงไม่รู้ที่มันเล่นอย่างนี้ไม่ตีก็ได้วะ
ไม่ได้เหมือนพิซซีนะเหมือนปลาปักเป้า
มันเหมือนอะไรสักอย่างอะ
เหมือนฟิชโชอ่ะ
แหมว่าคนอื่นนะอันนี้ว่า
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันเหมือนนะทำไมตีอ่ะ
ชิงว่าตัวเองก่อนเลย
เฮ้ยตีได้ไงอ่ะเหมือนน่ะ
ไม่เหมือนน้องๆอย่างที่พี่เล็กบอกว่าลองคอมเมนต์มาดูว่าเหมือนไม่เหมือน
เหมือนนะตายขี้โกงอยู่แล้วดูดิพี่เล็กชอบขี้โกงอ่ะน้องๆโอ
ไม่เหมือนเลย โอ้โหที่ตัวเองขี้โกงมาตลอดทุกข้อ้ ไปข้อต่อไปนะครับ
ข้อนี้
ตั้งใจมาทำแกล้งพี่แบงค์เนี่ยทำไมต้องมาร่วมวงด้วยเนี่ย
ไปใครก่อน
พี่แบงค์ก่อนนะ ผัดกัน
ต้องไปด้วยทีละอย่างเอาปากก่อนปากก่อน
เหงื่อเหงื่อเหงื่อด้วย
เหงื่อไม่มีวะ ดูสิดูสิดูสิ
พยายามทำตามมาหนึ่งสองสาม
โอ้ดูอย่างอื่น ดูหน้าพี่สิ บอกว่าเหมือนได้แล้วเมื่อย เมื่อย
น่ากลัวเหมือนซอมบี้หรือตัวอะไรอย่าง
สรุปคือเหมือนนั่นเองเหมือน
เหมือนผีฉลุย
ต่อไปผีฉลุยมาไอผีฉลุยเองต้องโดนมั้ง เอ้า
หนึ่งสองสาม
ง่วงรอง่วงรอง่วงเนี่ยเก๊กรออ่ะ
นี่คือเก๊กอีกเหรอน้องทำหน้าอย่างนี้คือเก๊กเหรอ
ง่วง ง่วงง่วงรออ่ะ
คือคนมันหล่ออยู่แล้วทำอะไรก็หล่อ
อ๋อโอเคโอเค นี่มันไส้เอายิงมาเลย double
ไปน้องข้อต่อไปครับ
ท่านซาเนมิหน้าตานี้เจ้าเล่ห์นะ เล็กก่อนดีกว่าเล็กก่อน ได้เลยอ่ะ รอบเดียวนี่ให้ผ่านเลยนะ หน้าตาโหดเหี้ยมแบบนี้ พี่ทำไม่ได้เลยดิพอดีพี่เป็นคนจิตใจดี
มันเป็นหน้าตอนที่พี่ทำคลิปนะฮะตอนแบบว่าหาเกมไว้พี่อยากเล่นเนี่ยพี่ต้องทำหน้าอย่างนี้ตังเลยนั่งหน้าคอม
พี่ทำไม่ได้หน้าเนี้ยไปลองทำดู
น่ากลัว
ไม่เหมือนตีก็บอกไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือน
ไม่เหมือนตีโอ้เหมือนก็ไม่สนุกตี
เราไม่เหมือนนะ
อะ
มันเหมือนนะ
โอ้โหใครจะไปอยากหน้าโหดแบบนี้
ดูโหดร้ายเหมือนกับมันเหมือนตัวอะไรตัวโกงอะไรสักเรื่องอ่ะ
โอเคโอเคโอเคงั้นก็เหมือนก็ได้อะ โอ้ เอารูปอะไรมาเนี่ย
มันเป็นภาพที่มีเสียงอะต้องอาจารย์เข้ามาด้วย
ต้องอาจารย์เหรอ
ความรู้สึกนะความรู้สึก ไป เหมือน ยอม
อย่างยาก
พี่รู้แล้วที่พี่โดนตีบ่อยๆที่ไม่เหมือนเพราะพี่ใส่แว่น
ไอ้เรา
พอใส่แว่นมันเลยดูไม่เหมือน
ไอ้เราพอแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวรอบนี้พี่ดูดิถืออะไรเดี๋ยวพี่ก็โดนอีก มา1 2 3อาจารย์
ห่วงรอห่วงรอห่วงรอ
นี่หัวเราะ
ห่วงรอเนี่ย ลองใหม่ลองใหม่
1 2
อาจารย์เสียงละเสียงละเสียง
3 ทีแล้วอ่ะ
เป็นคนบอกให้พี่ทำเสียง
อาจารย์จนคอแห้งแล้วอ่ะ
อาจารย์อาจารย์
1 2 3อาจารย์
ให้ก็ได้
โอ้ให้ก็ได้ตีไป3 ที
ถือว่าสงสาร
ตีไป3 ทีแล้วเพิ่งบอกให้ก็ได้
ถือว่าสงสารให้ผ่านก็ได้
ดูหัวกระเซาะกระเซิงมาแล้วเนี่ย
ไปต่อไปข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย
ยังอยู่ที่เซนอิสึเหมือนเดิมเล็กๆก่อนเล็กก่อน
ได้รูปนี้น่าจะชนะ
เฮ้ยเหมือนยันทรงผมเลย เฮ้ย
มา มันต้องหัวฟู อาจารย์กัน1 2ครับอาจารย์ เงียบสิ
สุดยอด มาให้ผ่าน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 
มา ดูดิเป็นเพราะโดนตีจนหัวกระเซิงแล้วเนี่ยถึงทำได้
เอามั่งเอามั่ง
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนนี่
โอ้โห โอ้
มันเป็นการเอาคืน
โห มันทำได้แค่นี้ผมมันไม่ตั้ง
ไม่เหมือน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 
ผมมันไม่ตั้งโอ้
เล็กมีแว่นยังไม่เกี่ยวกันเลย มา
มึนเลยเนี่ย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ
กดไลค์ให้หน่อยนะคนละ 1ไลค์เป็นกำลังใจพวกพี่นะ
ใช่ ที่สำคัญที่สำคัญที่สำคัญคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยเกี่ยวกับเรื่องคลิปวันนี้นั่นแหละว่าใครเหมือนไม่เหมือนเรากัน
พี่ว่าพี่เหมือน
เพราะว่าพี่เซ็งมากพี่เป็นคนทำคลิปเนี่ย
พี่เล็กห่วงหล่อ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงพี่เป็นคนทำคลิปเนี่ยพี่คิดว่าพี่จะโดนเนี่ยพี่ต้องมาโดน แล้วพี่มาทำเนี่ย ใครทำเหมือนกว่าคอมเมนต์บอกหน่อยคอมเมนต์บอก
เนี่ยดูดิ น่านอนนะพี่เล็กพูดมากอะไปนอนดีกว่าไปแล้ว
เฮ้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ง่วงนะเนี่ยโอ
ก็อยากเจอ้น้องๆไงไม่เจอกันนาน
จะหลับแล้วเนี่ย
บ๊ายบายสวัสดีครับ